สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่อง เลขเด็ดแอดต่อ Channel ในณขณะนี้นะครับเนาะ แอดก็มีชุด วัดดวงนะครับเป็นชุดวัดดวงเนาะน้อยชุดนะครับ น้อยชุดก็คือ2ตัวนะมาก็ได้ไม่มาก็ได้โอกาสเสี่ยงมีเยอะนะใครชอบก็นำไปใช้นะครับ ใครชอบก็นำไปใช้นะครับ นะ ก็ให้เพื่อนๆนั้น เอาไปเป็นข้อมูลตัดสินใจในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่ง รัฐบาลกันนะครับเนาะและนะครับเนาะ ก็ขอฝากช่องด้วยนะครับช่องเลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับเนาะเพื่อนๆนะ ก็ยอมรับว่า ก็ให้หวยก็มีผิดมีถูกนะครับเนาะให้แนวทางมันมีผิดมีถูกบ้างก็ ย่อมยอมรับความจริงนะครับ ก็คนดูก็น้อยจริงๆนั่นแหละนะครับเนาะแต่เพื่อนๆดูไม่หมดเองก็จะว่าอย่างหนึ่งก็ได้นะแต่ชุดที่ผมเน้นให้ไปเพื่อนๆก็ไม่ดูกันนะครับเนาะงั้นก็ต้องดูติดตามทุกคลิปนะในคลิปทุกคลิปนะเราต้องดูนะครับไม่ใช่ว่าจะดูแค่คลิปเดียวนะ จะไปดูชุดสูตรทีเดียวก็ไม่ได้เดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะครับมันก็ต้องมี การดูบ้างนะครับเนาะอ่ะ ก่อนที่เราไปดูชุด2ตัวบนวิธีทำและก็จากชุดสรุป นะครับ เราไปดู ชุด นี้กันก่อนก็แล้วกันนะครับเนาะคำเตือนนะครับทางช่องเป็นเพียง สื่อกลางนะครับ ให้หรือแบ่งปันข้อมูลแนะนำแนวทางการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกข้อมูลให้เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเนาะ ก็นะครับ เป็นเพียงสื่อกลางนะครับให้หรือแบ่งปันข้อมูลแนะนำแนวทางการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะก็ไม่สนับสนุนการพนันนะดูดีๆนะครับเนาะแต่เขาก็แล้วก็บอกอยู่แล้วครับว่าทุกข้อมูลให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็บอกอยู่นะครับเพื่อนๆก็ พินิจไตร่ตรองเอานะครับเนาะดูพินิจของสมาชิกเองและที่ FC ถามกันมานะครับเนาะ อยากจะ เป็นเพื่อนนะครับก็พิมพ์ S นะครับ @hg59 ครับไปเป็นเพื่อนกันนะครับเนาะพูดคุยสอบถาม สุขทุกสุขดิบสาระกันไปเนาะเป็นเพื่อนกันนะครับเนาะพิมพ์ SG59 นะครับเข้าฟรีนะกลุ่มฟรีสมัครฟรีนะครับเนาะเป็นเพื่อนฟรีนะครับก็แค่เพิ่มเพื่อนกันเฉยๆนะครับไม่มีอะไรหรอกนะครับก็ไปพูดคุยกันนะนอกจาก การพูดคุยตรงนี้นะครับเนาะนะอ่ะแล้วทีนี้เราก็ไปดูกัน นะครับเนาะ ชุดวัดดวงตรงนี้นะครับ นะ ในชุดวัดดวง2ตัวบนนี้นะครับเนาะ นะ ก็จะได้2ชุดนะครับเดินดีมา แอดตัดออกมานะครับตัดออกมาให้เหลืออยู่แค่1 2 3 3งวดนะครับมันเดินมาทั้งหมด8งวดนะเพื่อนๆนะ8งวดนะครับสูตรชุดนี้นะถ้ามันเข้าเดี๋ยวแอดเอาข้อมูลมาให้ชมเอาวิธีทำให้ชมดีกว่าเนาะถ้ามันเข้านะมันอยู่ตรงนี้แหละครับนี่เห็นไหมนี่นะครับวิธีทำนะ เอามันเป็นวิธีทำง่ายๆนะถ้ามันเข้าเดี๋ยวแอดไม่ดูถ้าไม่ให้เข้าก็นี่ไปนะ เรามาดูกันนะครับ หลัก10ก็ได้ ตัวเดียวนะครับหลักหน่วยได้2ตัวนะครับใครชอบก็เอาไปวัดดวงก็ไปลองวัดดูนะครับเผื่อมาเผื่อไปนะเพื่อนๆนะครับนะเรามาดูในของงวดแรกนะเพื่อนๆนะครับ งวดแรกที่เราได้ก็คือเลข0นะครับ หลัก10นะหลักหน่วยได้5และ6นะครับพอเราออก405นะครับ ก็เข้าที่ เป็นสูตร2ตัวบนนะครับเนาะเป็นสูตร2ตัวบนเจาะเน้นๆไปเลยนะครับเน้นนะครับ เน้นเลย2ตัวบนนะครับเนาะเน้น2ตัวบนนะเน้นที่2ตัวบนนะครับเนาะก็เข้าไปที่เลข0นะครับและเลข5นะ เพราะผลมาออก405นะครับเนาะ ก็ ทำให้มันดู ชัดเจนยิ่งขึ้นนะกับผลรางวัลที่ออกก็แล้วกันนะครับนะ และทีนี้นะครับงวดต่อมาเนาะหลัก10ก็ได้9นะครับ หลักหน่วยได้3และ4นะครับนะ ผลออก594นะครับก็เข้า มา2ตัวตรงๆเลยนะ94นะครับ นะนี่นะครับ นะ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ FC ทุกท่าน ฟ้าฝนนะช่วงนี้ก็ตกบ่อยก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับเนาะแล้วก็ทางบ้านโอ้โหน้ำท่วมเลย รอบข้างรอบเอวนะมีแต่น้ำนะครับท่วมเลยนะข้าวนี่ไม่ต้องคุยกันเลยนะครับ ไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่น้ำยอดน้ำอย่างเดียวเลยเนาะ นะครับช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับเนาะก็เป็น ฝากดูแลสุขภาพตัวเองก็แล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวจะไม่มีโอกาส <laughs> นะครับช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บมันก็เยอะแยะนะเพื่อนๆก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับเนาะนะครับช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนพายุเข้าเพราะน่าคาดว่าการคาดการณ์นะครับก็มีลูกใหม่เข้ามาอีกแล้วนะลูกหนึ่งออกไปวันที่22ฟ้าแจ้งฟ้าสว่างฟ้าใสยังไม่ได้พอ 3-4 วัน 5 วันเลยนะก็มาอีกลูกแล้วเมื่อวานนี่ตกเหมือนฟ้ารั่วเลยนะครับ ตกลงแต่ละทีโหผมนี่ขับรถบรรทุกนะต้องจอดชะลอเลยต้องติ้ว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 ไปนะ <laughs> เอาเรามาดูงวดของวันที่16สิงหาที่ผ่านมานะครับผลออก583นะครับก็เข้าไปที่83นะครับ นะ เข้าไปที่2ตัวนี้นะครับ583นะครับ ก็3งวดเนี่ยถ้าถูกยังไงก็เฮแหละไม่ต้องมามากหรอกนะครับเนาะเพื่อนๆนะ ถูกทุกงวดก็ไม่ดีหรอกเนาะนะครับ แล้วทีนี้นะครับเพื่อนๆนะ เรามาดูงวดของวันที่1กันยา นะครับนี่นะครับหลัก10เราได้7นะ หลักหน่วยได้1และ2นะครับจับมาแล้วได้1 7 1 7 2นะครับ เพื่อนๆคิดว่าตัวใดจะมานะ เนี่ยนะครับ คิดว่าตัวใดจะมานะครับเนาะ โดยส่วนตัวณในเวลา ตอนนี้ที่เห็นวงการนักคำนวณนะครับ นัก แบ่งปันข้อมูลเขาก็บอกกันนะช่วงนี้72นะไปหาดูลอตเตอรี่แล้วนะ72นี่ ไม่ว่าอะไรจะอะไรก็ช่างนะ3ใน3ตัวนะครับออกหน้าเนี่ยได้7ที่มี72เนี่ยเกลี้ยงแผงหมดทุกแผงแม้แต่ทั้งพ่อค้าเล่พ่อค้า นั่งแผงเนี่ย72ไปหมดแล้วนะครับแต่ในของเราเนี่ย71นะได้71 71ของเรามันเด่นนะครับเพื่อนๆนะ เพราะอะไรนะครับและในสูตรนี้หลักร้อยได้ที่5และ6นะครับนะแอดก็จะเขียนไว้ตรงนี้ดูให้ดูอีกทีนึงก็แล้วกัน ตรงนี้นะครับ ในหลักร้อยแอดได้ที่5 7แอดเขียนให้ตรงนี้ก็แล้วกัน5 7 1 6 7 1นะครับ แล้วก็เป็น6 7 1 5 7 2นะครับ672นะ แอด นะครับ แอดเขียน ในชุดสรุปนี้ให้ในชุด3ตัวเลยครับนี่คือชุด3ตัวนะ อันนี้คือ2ตัวนะเพื่อนๆนะ อันนี้เป็นชุด3ตัวเด้อเพื่อนๆนะ ถามว่าทีนี้ โอกาสล่ะมันจะเป็นไปยังมายังไงนะทำไม นะครับ ถ้าตัวนี้มันก็อั้นไปแล้วนะ มันก็หมดแล้วเนี่ยแล้วลอตเตอรี่มันก็หมดแล้วนี่ก็หมดแล้วนะนั้นก็เหลืออยู่ชุดนี้571 671ก็ที่เหลือนะครับเนาะแอด วางไปให้เลยนี่แหละ ด้วยแต้ม8นี่แหละเราก็จับร้อยแม่นๆของเราเหมือนกันเราก็แม่นเหมือนกันในหลักร้อยของเรานะ แม่นย้อนหลังอ่ะ <laughs> แม่นย้อนหลังอ่ะอ้าวแล้วทีนี้เรามาเทียบดูนะครับเพื่อนๆในกับชุดสรุป3ตัวบนนะ กับชุดสรุปบนสูตรใหม่สูตรเก่าสูตรใหม่เดี๋ยวสูตรเก่าเดี๋ยวเอสจะรีบทำข้อมูลให้ชมนะเพื่อนๆนะเรามาดูกันตรงนี้ก่อนนะเห็นไหมมีความคล้ายคลึงแอดเน้นไปที่71นะ ก็71เพราะ72เนี่ยแอดก็ไม่อยากจะเน้นหรอกเพราะว่ามัน ติดเลขดังนะแต่ถ้าใครหาลอตเตอรี่ได้ทันก็ดีใจด้วยนะครับถ้ามาตามนี้ก็ดีใจด้วยนะแต่ถ้าใครไม่มาก็แอดก็เสียใจไปด้วยนะ <laughs> เอาละนะครับจับชุดวัดชนเลยเนี่ยในเลขเด่น2ตัวบนเนี่ย2สูตรเนี่ย เด่นที่71 72นะครับส่วน3ตัวนั้นไม่เหมือนกันนะครับเนาะมันจะไม่เหมือนกันดังนั้น ก็จะมี572นี่ก็หมดแผงแล้ว672นี่ก็หมดแผงแล้ว ตัวที่ได้ก็แค่571และ671 671 S คิดว่าไม่น่ามาเพราะว่าเป็นเลขถี่ ถี่ตรงไหนใช่ไหมครับก็คือ6กับ7มันอยู่ด้วยกันไงเขาเรียกถึงเรียกว่าเลขถี่เนาะแต่ถ้าเลขถ่างมันจะออกมาลักษณะนี้นะครับเห็นไหมเนี่ย371นี่เขาเรียกว่าเลขถ่างแบบนี้เหมือนกัน571เขาเรียกว่าเลขถ่างมันมีทิ้งช่วงระยะของมันเขาเรียกว่าเลขถ่างแต่ถ้ามาแบบ671มันไม่เขาเรียกว่าเลขถี่เหมือนกันเนี่ย781นี่เขาเรียกว่าเลขถี่นะครับอันนี้แอดเอามาเป็นข้อมูลให้นะ ถ้าเพื่อนๆชอบยังไงก็ เอาไปเป็นข้อมูลตัดสินใจเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาก็แล้วกันนะครับเนาะนะ นะครับ ยังไงแอดก็ขอฝากช่องแอดด้วยก็แล้วกันนะครับช่องเลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับนะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปหาข้อมูลใหม่มาให้เพื่อนๆชมกันนะ ถึงผู้ชมจะไม่เยอะนะครับก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็เพิ่งเปิดช่องด้วยเนาะนะครับถ้าไปแจกแต่ข้อมูลในกลุ่มอีกกลุ่มนึงก็จะยังไงอยู่นะครับเนาะก็เลยมาแบ่งปันฟรีๆท่านจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ไปเป็นแนวคิดแนวทำเฉยๆนะครับเนาะยังไงขอท่านปังๆเฮงๆนะครับสวัสดีบ๊ายบายนะจ๊ะ